หนึ่งสองสามกาญจนบุรี
นี่ให้ขา
ไม่เอามา
เด็กๆห้อยขาได้เลยนะ ทางค่อนข้างโอเคเนาะ
ใช่
แล้วก็
วิ่งสบายสบาย
มีผีเสื้อเยอะมากอ่ะ
ใช่ แปดไปตัว
อ๋อผีเสื้อเยอะสีเหลืองๆอ่ะ
ตัวใหญ่มากด้วย
หลายตัวเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวต้องบินไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ เขื่อนท่าทุ่งนา ซ้ายมือ ของเรา
โอ้ยประตูน้ำใหญ่มากเขื่อน
ข้างทางก็จะมีแบบรีสอร์ทเยอะมากติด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 กันเลยอ่ะ
ข้างล่างเป็นลำธารเลย
ข้างล่างติดน้ำรีสอร์ทเยอะจริงๆ
ตลอดแนวเลย ยาวเลยสวยมาก
อันนี้ขึ้นมามันจะเป็นแบบ
ทางมันเขาค้อภูทับเบิกอะ
เขาแบบนี้เนาะ อืมขึ้นเนินขึ้นเขามาเลยอ่ะ แต่ทางก็ดีนะคะเนี่ยเป็นสี่เออเป็นทางแบบลาดยางตลอด
อืม
นี่ทางเข้าน้ำตก
ก็เขื่อนศรีนครินทร์
อ่าก็คือศรีนครินทร์แต่ของเราตรงไป เลยค่ะเลยอ่ะ เข้าทางเดียวกับรักน้ำรีสอร์ท
ใช่ ใหญ่มาก
ว้าว อลังการงานสร้างอ้าวเข้าไปในข้างในใช่ไหม
ใช่ให้จอดตรงไหนกันนะ
ไปหาที่จอดรถก่อน ถึงแล้วอนันตารีสอร์ทเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนนะ
อ๋อแล้วลงช่องนี้เหรอ
มีน้องๆเขามาช่วยถือกระเป๋าเลย อ้าย
เราเดินอยู่แถวนี้กระเป๋าเราไปก่อนแล้ว
เออเขามีพนักงานตอนพนักงานถือกระเป๋าให้นะ ไม่ต้องแบบ
ตั้งแต่จอดรถเลยอ่ะพนักงานรอตั้งแต่จอดรถเลย
ใช่
เดี๋ยวไปดูกัน พนักงานรอรับเลยอ่ะ
บรรยากาศดีมาก ร้อนมาก
ร้อนมากดีเราไม่ห้องไกลไง เราห้องใกล้ๆ
ร้อนมาก
เล่นอะไรดี
นี่หน้าห้องเรามีนี่นะคะ
ปะครับนี่
บ่อปลาส่วนตัว บ่อปลาส่วนตัวเลย
ตัวเลย
ปลาคาร์ฟเยอะมาก
ใช่
ปลาคาร์ฟเต็มเลย เดี๋ยวมาให้อาหารปลาคาร์ฟกัน เดี๋ยวเราไปดู ไปดูห้องเราก่อน ถึงห้องพักเราแล้ว
ห้องเลยที่ของเล่นเด็กได้เลยดิโอ้แจ๋วเลยเจ้านาย
เราเลือกห้องชะโดสี่
เราไม่ต้องเดินอ้อมเลยเราลงหลังห้องแล้วขึ้นขึ้นที่เล่นเด็กเลยเห็นมีบันไดอยู่
อ่า ใช่แพปลาชะโด มาเรามาดูห้องพักกันค่ะ นี่ พี่หมูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ห้องพักเรามีทั้งหมดสี่ที่นอน
สองเตียงใหญ่
สองเตียง สองเตียงใหญ่
king size
ในห้องก็จะมีทีวีตู้เย็น ตู้เย็นหูไซส์ใหญ่อยู่นะ เย็นนะ
เย็นเย็น
เย็นเจี๊ยบ
เจี๊ยบเลยน้ำแข็งดูดิ
อ่า
กระปรับเบอร์สูงสุดเลย
มีไดร์เป่าผม มีพัดลม มี ทีวี มีกาน้ำร้อน เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน ไป เปิดออกมานะ ด้านหลังนะคะ เจอกับ เอ่อ นู่น ของเล่นเด็กๆนะคะ ของเล่นเด็ก แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร
อาหารตอนเย็นมื้อเย็น
อ่า ตอนเย็น
อาหารมื้อเย็น
ร้านอาหารนี่เขาก็จะมีเสื้อชูชีพให้สำหรับเด็กๆด้วยนะคะ นี่ ดีมากเลยนี่ ตรงนี้จะเป็นโซนของเด็ก แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นของคนโตใช่ไหมป๊า ก็จะเป็นโซนของเล่น
ใช่
โซนนี้นะคะ จะเป็นร้านอาหารที่หย่อนขาลงไปแล้วจะมีปลาคาร์ฟเยอะมาก
เราเอาไว้เก็บสามตัวก็จะเต็มเลย
แล้วก็เขาบอกว่ามีปลาตัวใหญ่ด้วยป๊า เดี๋ยวเราไปดูกัน ปลาตัวใหญ่เท่าคนเลยอ่ะปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันอ๋อ
ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ
มาดูปลากัน โหปลาคาร์ฟเต็มเลยอ่ะ โอ้โห โห นี่ปลาทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยปลาคาร์ฟทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูเขาเห็นอาหาร โอ้โห
เขาได้ทานอาหารบ่อย
อืมลูกค้าให้บ่อยอยู่แล้ว
มีปลาตัวใหญ่ฝั่งนู้นด้วยนะคะ
ฝั่งไหนคะ
ที่เราปลาครับ
ข้างหลังเหรอ
ปลาครับบีตรงตรงโซนนู้นแล้วก็ฝั่งนู้นก็ปลาตัวขนาดนี้ปลาครับก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
อืม โอ้ โอ้เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกัน นี่โอ้โหปลาเยอะมากๆดูบรรยากาศนะคะโหแต่ละมันก็จะแบ่งออกเป็นแพแต่ละแพเป็นห้องพักแต่ละแบบนะคะ นี่เราเดินผ่านห้องเราห้องแรกเป็นห้องเรา มาแล้ว โอ้
เย้ เอามาลงมา
จะได้ไปยัง จะได้ไปแล้วออกมาไปมั่ง โอ้ มาไหมได้ดีไหม
เอาขาเอาขาเข้าไปเหยียบฝั่งนู้นดิ ได้ เออ ไป ถึงแล้ว
โอ้เจ้านายเก่งจังเลย
ได้แล้ว
โอ้โหเจ้านายเก่งมาก
ได้แล้วไปเลย ไปขวาได้หมด ฝั่งไหนฝั่งนี้ได้เอาเลยลงมา
โว้ เจ๊ สนุกไหมลูกสนุก โอ้โห ตรงนี้น้ำแรง โอ้นี่มุมข้างบนนะคะดูสิเห็นเครื่องเล่นเต็มเลย โอ้ยเราจะว้าไปอีกโซนหนึ่งนะคะ เย้
อันนี้น้ำซ่านนะน้ำถังใหญ่นายมาตรงนี้มามา น้ำถังใหญ่เดี๋ยวซ่านเต็มเลยตรงนี้
อ๋อน้ำถังใหญ่ลงมา โอ้ยมีน้ำ
เดี๋ยวพอ เราจะไป ยัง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 ไม่มายังไม่มา
ใช่แล้วมันเอียงแล้ว
มาแล้วหนึ่ง สอง
มันเอียงแล้วว้าว
เดี๋ยวมา
ไปเล่นสไลเดอร์กันก่อน
อ๋อเดินขึ้นบันไดนี่มาเลย
เอาเล็กกันเลยเหรอ
ไป
ไปเลยพ่อลูกไปเลย one two three go ป๊าป๊ามาแล้ว
ไม่จมหรอกมันมีชูชีพ มาแล้ว
เย้ ไปเลยวู้ two three go ป๊าป๊ามาแล้ว เย้ <laughs> มาถึงแล้วมาก
สนุกอ่ะ
Are you okay? Are you okay? Okay. มานี่แล้วเดี๋ยวคนมา
โอเค
It's okay. สู่ความว่างว่าง อันไกลพ้น ไป ไปเลย
ค่อยๆทำตัวนะ
ไปคนละ ไปคนละอ่านป้าไปก่อน เย้เย้เย้โอ้
เออตัวแรงแรงอีก เออ
เย้เย้เย้
ย่า
เย้
ย่า
เย้ ไม่ไหวหยุด ตอนนี้เรา กำลังพาขึ้นแพนะคะ ตรงนี้แพเปียกของเรา เราจะนั่งข้างหน้ากันเลย ดูแพยาวมากอะ
เขาคงใช้เรือใหญ่เนี่ยลากเพราะว่าแพคนมันเยอะ
ไป
เอาแล้วนะ เฮ้ยแม่เปียก
เปียกของจริงนี่
เออถอยมาก่อนถอยมาก่อนเขาบอกถอยมาก่อน
อ๋อถอยอะคะ
ไม่ต้องถอยนิดเดียว
ถอย ดู
อ่านี่คือแพเปียก
อาจจะไม่ใช่อาจจะเพราะว่าเราหนักคนอื่นก็ไม่จม
ตามตาดา
สุดมาไหม
ตามตาดา ไปเปล่ามาเปล่า รุ้งรุ้ง นู่นรุ้ง เล่นกันเลย นี่เอาเลย เอ้ยลืมลืมลืมมัดลืมมัดข้างล่าง ลืมมัดข้างล่างมานี่ก่อน หนึ่งสองสามกาญจนบุรี เย้ เย้ หนึ่งสองสามไป
หมูสามตัวจะไปแล้วโอ้ที่ก็ไป โอ้โห ไปกลับแล้ว
สวยมากเลยเวลาเลี้ยวโค้งอ่ะโค้งสวยมาก โค้งสวยมาก
นี่ เหนื่อยนะที่เห็นเห็นเดินเดินเนี่ยโคตรเหนื่อยอะ <laughs> บอกเลยวันนี้โอ้ยแค่เดินไปรอบเดียวเองอะ รู้สึกเหนื่อยมาก มาแล้วขึ้นเรือตรงนี้เราก็สามารถนะคะพายเรือมาจอด
ตามไหม
อยู่ค่อยๆไป
มาจอดแล้วก็
ไหน ค่อยไป
นี่พี่หมูจะเล่นสไลเดอร์นี่
คนเขาคือไม่ขึ้นไง
ไปเอาไปกับพี่หมูมา
ขึ้นไหมลูก หนึ่งสองสามฟู โอ้โหเจ็บหน้า หนึ่งสองสามฟู โอ้โห
ไปเล่นน้ำนั่นก่อน เดี๋ยวเขาจะผิดหาย
ใช่ครับ
อ๋อเขาจะปิดแล้วเหรอคะไปปิดแล้วปิดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะว่ายน้ำเข้าห้องกันแล้วนะคะ ฝนตกเหรอ อ๋อฝนตกพอดีเลย
มีอะไรกินป่ะไม่มีไม่มี
ไปเลย มาเข้าห้องแล้ว หลังจากเล่นน้ำมาเราก็มาชมวิวปลา ปลาอะไรคะปลาคาร์ฟ
ครับ
หน้าห้องของเรา นี่อันนี้บริเวณหน้าห้องเรา
ต้องสีแดง
เราได้โซนดีมากนะโซนเนี้ย
ใช่ มีปลา
มีที่นั่งเล่น
ครับอืมเดี๋ยวเรามาให้อาหารกัน ดูสิเขาฉลาดนะนึกว่าคนมาเขาก็เดินมาหา ตอนนี้สีเหลือง ไปทานอาหารเย็นกันจ้า นี่ เราเดินมาจากห้องเราแค่นิดเดียวเอง
ไอ้ปลานี่ไง
นี่เป็นโซนอาหารเย็น เราจะไปดูปลา หย่อนขาดูปลา
นี่ไม่ให้เล่นน้ำ
กันเนาะ
แจ๋วเลย ไม่ริมด้วย แจ๋วเลย
อือหือ นี่อาหารมาแล้วนะคะ อาหารก็จะมี
อันดับแรกคือกุ้งชุบแป้งทอดใช่ไหม
ว้าว
ไก่ทอดเหรออ๋อ
ไก่ทอด
อันนี้คือปลาทับทิมใช่ไหม ทับทิมทอด
ปลาทับทิมทอด
โอ้โห
อ๋อมีน้ำสามรสแยกมาให้ด้วย
อันนี้ผลไม้ อ่าอันนี้ผลไม้
โอ้
อันนี้ห่อหมกทะเล
ห่อหมก
ห่อหมกทะเลหรือปลาคังครับ
ห่อหมกทะเลครับ
ทะเลอันนี้ข้าวเกรียบทานเล่น
มันข้าวผัดก็มา
เกี๊ยว
ข้าวผัดข้าวผัด
ข้าวผัด
โอ้
ข้าวผัด
โอ้อาหารเยอะมากอ่ะ
อันนี้อะไร ส้มตำทอดกินเล่นเกี่ยวกับยำยำส้มตำทอด
ฮะส้มตำส้มตำ
โอ้อันนี้ดี อันนี้
อัน
มันทอดได้ไง
ดี
นี้ดี อันนี้คืออะไรครับ
ต้มยำปลาคัง
อ่าต้มยำปลาคังขาดไม่ได้เพราะเมืองกาญต้องปลาคัง
โอ้ปลาคัง มาเมืองกาญต้องกินปลาคังนะคะนี่
ใช่ และมีมีน้ำพริกอีกอย่างหนึ่งนะ
โอ้โห
โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้โห
เก้าหนึ่งสองสาม เต็มได้ถึงสองทุ่มโอเคครับเอามาอย่างละสิบเลยครับ
โอ้ อันนี้
<laughs> ฟิตอีทแหลก
อันนี้คือบุฟเฟ่ต์
ไม่ไหวแล้วมันก็ไม่ไหวแล้วแหละไม่
แล้วก็จะบอกว่า เติม
โอ้โห
ไหวแล้ว
ได้แล้วอาหารดีด้วยนะ
เติมได้ถึงสองทุ่มนะ
อ๋อ
เนี่ยระหว่างกินเนี่ยสั่งอะไรถูกใจสั่งเลย
โอ้โหลูก
คือกินไม่หมดไม่คิดตังค์เพิ่ม
กินนะ
นะเราสั่งมาอีกห้าเลย
อื้อหือไก่แยง
มาไป
อือหือ
มานั่งมา
อ่ะที่นั่งของเรา
อร่อย
เรารีวิวความที่นั่งก่อน นี่
อร่อยมากขอบอก
อร่อยมากเลยใช่ไหม
แล้วก็มองเห็นปลา
ผมไม่ร้อนอ่ะ
ใต้โต๊ะมีปลาอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
ทำไมน้ำมาสามแก้วอ่ะน้ำไม่เห็นมีน้ำ
น้ำไม่เอา
แล้วเอ๋ห้อยขา
นะ
แก้วไม้เลย
ไม่เป็นน้ำเนี่ยไม่ให้น้ำหรอเอามาไม่เอามาเอาแค่นั้น
เด็กๆห้อยขาได้เลยนะ
ห้อยขา
ป๊าป๊าปลามาเต็มเลยอ่ะ
ใช่
โอ
ปลาเยอะมาก
้
ปลาเยอะมาก ปลามันเห็นอาหารบนโต๊ะแล้วมันไ
ต้มยำปลาคังนี่โอ้โหสุดยอดของความอร่อย ปลาชอบมากลูกๆก็ชอบ
อุ้ย ชิ้นใหญ่ๆเลยอ่ะ ให้แบบจัดเต็มๆหนาๆ
หนาๆเลยอ่ะ
ใหญ่ๆเต็มๆหนาๆเลยอ่ะ
มาแล้วต้มยำหม้อปลาคัง
พอแล้วพอแล้ว อืม
หม้อที่
หม้อที่สาม
ต้มยำปลาคัง
หม้อที่สี่ครับมาแล้ว
โอ้โหอร่อยแบบ the best จริงๆอ่ะ
ดูดิ สี่หม้อนะครับ
the best จริงๆอ่ะบอกเลย
ใครมาต้องสั่งไว้เลยรอไว้เลยครับห้าหกหม้อ
อนันตาโอ้โห อันนี้อาหารเช้าของมาม่าเป็นสปาเกตตี้ double ไข่กระทะ
อืม
ข้าวผัดโจ๊กสลัดว้าวของเจ้านายกับป๊าป๊าล่ะ
อืม เป็นอาจจะสปาเกตตี้กับไส้กรอกไข่ดาว
ไส้กรอกไข่ดาวแล้วก็โต๊ะอาหารสุดแสนจะ วี ไอ พี ของเรานะคะนี่มีปลาคาร์ฟอยู่ข้างล่าง ดูดิโอ้คนนึกว่าเราให้อาหารไม่ใช่อาหารเว้ยค่ะ
ให้ปลาต้องโก
ป๊าป๊าให้เหรอ
ให้ปลาต้องโกกิน
โอ้
ปลาอาหารเช้าต้องปลาต้องโก ปลากินปลา
ห้องอาหารที่เราทานข้าวเย็นเมื่อวานนั่นแหละค่ะ
ไป ไป ปลาต้องโกปลาปลาปลา
นี่บรรยากาศตอนเช้านะคะ ว้าวบรรยากาศดีมากๆเลย ไม่มีแดดนะป้าเนาะ
ไม่มีแดดเช้าเช้านี้
โอ้โหอากาศดีแล้วก็มีเครื่องเล่นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นกันอีกรอบนึงนะคะก่อนจะเช็คเอาท์ออกเนาะ ก่อนเช็คเอาท์ออกนะคะนี่เราก็มา ดูบรรยากาศตอนเช้ากันอีกรอบหนึ่ง โอ้โหหลังจากทานข้าวเสร็จป๊าป๊าก็เตรียมเสิร์ฟ ของหวานบำรุงพวกเราเลยนะคะนี่มีทั้งขนมปังแพนเค้ก แยมต่างๆโอ้โห
ยังไม่กินแล้วนะ เดี๋ยวจะหายปะ
หายท้าเหรอนี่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 
ให้ไงนี่น้ำผึ้ง เป็นเค้กน้ำผึ้งอันนี้เป็นเค้กอันนี้น้ำผึ้ง
ไปไหนว้าว เย้ นี่
โอ้โห
เราก็มาเล่นเครื่องเล่นกันวันนี้ก็เริ่มมี
หมดแรง
skill มากขึ้นนะ เออเริ่มเก่งขึ้นนะ
เดี๋ยวจะไปพัก
อ่ะไปค่ะ
มันพาเขาอ่ะ
อ่ะที่นี่ ว้าว มันนิ่มอ่ะ มันนิ่มอ่ะตรงนี้ ตรงนี้มันนิ่มอ่ะ อ๋อ มันต่อยเรา อ๋อ เราเดินมาแล้วจะต่อยเรานี่ไงโอ้ยโอ้ยโดนต่อยช่วยด้วยช่วยด้วย